ไม่อยากเลิกเพราะว่า ไม่อยากให้ลูกเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ไม่ได้อยู่กันแบบพ่อแม่ลูกนะครับ มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งครับของคุณดร.จอห์น กอตแมนครับเป็นจิตแพทย์ที่วิจัยเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลย เขามีงานวิจัยตัวหนึ่งครับบอกว่า ไม่ว่าเด็กจะอยู่ในครอบครัวที่ พ่อแม่อยู่ด้วยกันครบแต่ไม่สื่อสารความรักกันหรือทะเลาะกัน กับเด็กที่ อยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกันไป เปอร์เซ็นต์ที่เด็กมีปัญหาเท่าๆกันเลยครับมันไม่เกี่ยวเลยครับว่า คุณอยู่ครบแล้วจะดีกว่าอยู่ไม่ครบประเด็นอยู่ที่ว่าคุณให้ความรักเขาอย่างไรต่างหากครับ ความรักนี่เป็นจิตวิทยาเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์อันนึงครับที่มันส่งผลกับพฤติกรรมของมนุษย์หลายๆเรื่องครับเขาขาดความรักจากที่บ้านครับเขาเลยต้องไปหาความรัก ก่อนวัยไปโหยหาความรักจนข้ามเส้น ความถูกต้องไป หรือเด็กที่ก้าวร้าวที่โวยวายที่ใช้กำลัง บางทีเขาก็โดนถูก การ ใช้กำลังในที่บ้านครับ เขามองว่าคนที่รักกันเนี่ยสามารถทำกันได้เขาโตมาเขาอาจจะไปใช้กำลังกับ ภรรยาใช้กำลังกับสามี เด็กๆโดนสั่งโดนตะคอกจากพ่อแม่คือการส่งความรักแบบผิดๆจากพ่อแม่โตมาก็มาส่งความรัก ผิดๆกับ คู่รักของตัวเอง ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยครับว่าคุณจะอยู่กันครบพ่อแม่ลูกหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าคุณได้ส่งความรักอย่างถูกต้องให้กับลูกคุณหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่กันครบพ่อแม่ลูกแล้วคุณไม่สามารถส่งความรักที่ดีให้กับลูกได้ และถ้าคุณยึดว่าลูกคุณเป็นที่ตั้งฉันจะเลี้ยงลูกให้ดีให้คุณเลือก ว่าสถานะไหนที่คุณสามารถที่จะส่งความรักอย่างถูกต้องให้กับลูกได้ครับ